สบายดีนะครับพัดดรอยแซนครับ นี่ก็เป็น Battle ครั้งแรกระหว่าง Samsung Galaxy S25 Ultra กับ iPhone 16 Pro Max ครับ ทั้งวิดีโอภาพถ่ายและก็เรื่องการซูมครับ เดี๋ยวมาลองช่วยกันตัดสินนะครับ ผมว่าชอบเครื่องไหนมากกว่ากัน เดี๋ยวมาเริ่มกับ เรื่องของภาพนิ่งกันก่อนแล้วกันนะครับ
ถ้าเกิดดูจากตัวอย่างภาพถ่ายครับ อันนี้ก็จะเห็นเลยว่า ลักษณะโทนสีของภาพเนี่ยทางฝั่ง iPhone นะครับจะติดเหลืองๆอยู่เล็กน้อยนะครับ ส่วน Samsung เองหลังที่ปรับโทนสีมาใหม่นะครับ รอบนี้ก็อาจจะมีอาการแบบติดฟ้าติดเขียวอยู่บ้างเหมือนกันนะครับ โดยในฝั่งนางแบบของเรานะครับ ก็มีทั้งน้องที่ผิวขาวหน่อย กับน้องที่ผิวเข้มอีกนิดนึงครับ ลองเช็คดูเรื่องของ skin tone โทนสีนะครับ ก็มันจะมีความแตกต่างอยู่ประมาณนึงแหละ ถ้าเกิดเป็นภาพลักษณะเหมือนกับ close up เข้าไปนะครับ กึ่ง portrait นะครับ ลองดูแล้วกันว่าใครชอบในสไตล์ไหนนะครับ ลองมาสลับดูภาพในสไตล์ portrait กันบ้างนะครับ การเบลอฉากหลังเป็นยังไง การตัดขอบดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราพยายามจะปรับนะครับในเรื่องของการเบลอฉากหลังให้มันมีเรื่องของ bokeh ละลายใกล้เคียงกันนะครับ แต่แปลกใจคือทางฝั่ง Samsung ครับ มันมีการได้ระดับของตัว bokeh ด้านหลังด้วย ถ้าเกิดอยู่ใกล้วัตถุหน่อยก็จะไม่ได้เบลอมากนักครับ แต่ถ้าเกิดลึกลงไปอีกนะครับ ก็จะมี bokeh ที่มันนวลสวยกว่า เรียกว่าต่างจากฝั่ง iPhone นะครับ ลองไล่ดูครับ 3-4 ภาพที่เหมือนกับทางฝั่ง Samsung เขาให้ระดับ bokeh เอาไว้เนี่ย ฝั่ง iPhone คือมันมาเป็นระนาบเดียวกันหมดเลย คือเบลอเท่าๆกัน ส่วนเรื่องการตัดขอบเนี่ยผมว่าสูสีครับ คือบางช็อตเนี่ย Samsung ก็ทำได้ดีนะครับ เรื่องของการเก็บพวกเส้นผมไรผมก็ทำได้ดีด้วย แต่ในบางภาพก็จะเห็นว่า iPhone ครับเบลอพวกไรผมไปด้วยเลยอย่างนั้น ส่วนเซตภาพที่นางแบบเซลฟี่นะครับ อันนี้ถ้าเกิดลองดูน้องที่ใส่ชุดเดรส ก็จะเห็นเลยว่าในส่วนของ skin tone เนี่ย ฝั่ง iPhone มันติดเหลืองจนแอบดูป่วยๆนิดนึงเหมือนกันนะครับ แต่ในฝั่งของ Samsung S25 นะครับ ผมว่าสีสันนะครับมีความอมแดงชมพูชมพูนะครับ เรียกว่าดูดีกว่า ซึ่งก็จะเหมือนกับน้องอีกคนนึงนะครับที่ผิวเข้มหน่อยนึง ก็จะเห็นว่าโอเคแหละ ทางฝั่ง iPhone ก็จะเจออาการคล้ายกันคือผิวติดเหลืองๆหน่อยนะครับ แต่ฝั่ง Samsung มันจะดูแบบอมชมพูนะครับ มีความใสมากกว่า
จัดมือถือรุ่นท็อปมาแล้วจะขาดฟิล์มตัวท็อปได้ยังไง นี่คือ HI-SHIELD Exclusive Box Set for Samsung Galaxy S25 Ultra เรียกว่างานนี้ทาง HI-SHIELD ครับ หยิบเอา gadget สำหรับตัวท็อปนะครับ เอามาใส่ไว้ในเซตนี้เรียกว่าซื้อไปทีเดียวจบเลยนะครับ เริ่มจากตัวฟิล์ม 2.5D Triple Strong Max ครับ เรียกว่าเป็นฟิล์มใหม่ระดับนาโนครับ แข็งแกร่งขึ้น 3 เท่า เลือกใช้กระจกจากอาซาฮีนะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นเลย แข็งแกร่งระดับ 9H มีการเคลือบสารตัว oleophobic นะครับผมเพื่อลดการเกิดคราบมันคราบรอยนิ้วมือ สัมผัสหรือ touch ก็จะลื่นด้วย ตัวภาพคมชัดระดับ HD นะครับผมแล้วก็สแกนนิ้วได้ง่าย รองรับเคสทุกชนิดนะครับ สามารถใส่แล้วไม่ดัน ต่อด้วยกระจกกันรอยเลนส์กล้องนะครับ Sapphire Glass เลือกใช้มาตรฐานเป็น sapphire แท้ตามมาตรฐาน GIA นะครับผม ส่วนวัสดุบริเวณขอบนะครับเลือกใช้เป็นโลหะแข็งแรงและก็สีสวยนะครับ มีการเคลือบสารนะครับเพื่อลดคราบรอยนิ้วมือแล้วก็ความมันด้วยนะครับผมแล้วก็มีการเพิ่มเรื่องของ AR Coating มาลดแสงสะท้อนเวลาถ่ายภาพด้วย ประกอบชิ้นสุดท้ายเข้ามาครับกับเคสกันกระแทก MagSafe Shockproof Case นะครับผมผลิตจาก TPU คุณภาพมาตรฐานเยอรมัน รอบตัวเครื่องมี bumper กันกระแทกครับผ่านการ drop test ที่ความสูงถึง 3 เมตรนะครับและมีการยกสูงนะครับในส่วนของตัวเคสไว้ป้องกันในส่วนของเลนส์กล้องหลังด้วย เรียกว่าถ้าเกิดใส่เคสตัวนี้ไปแล้วนะครับทั้งหน้าจอแล้วก็ส่วนของกล้องไม่มีทางสะบัดพื้นแน่นอน ถ้าเกิดทำตกหล่น ส่วนแม่เหล็กด้านหลังครับก็รองรับกับอุปกรณ์เชื่อมต่อที่เป็นระบบแม่เหล็กครับสามารถแปะแตะชาร์จได้ไม่ว่าจะเป็น MagSafe Griptok หรือว่า MagSafe Wallet ตัวกระจก 2.5D Triple Strong Max นะครับประกัน 365 วัน ส่วนกระจกกันรอยเลนส์กล้อง Sapphire นะครับประกัน 90 วันนะครับมาพร้อมกับชุดฟรี Premium Gift นะครับ Hi-Shield Bucket Hat ครับ Midnight Color มูลค่า 990 บาท ทั้งหมดนี้นะครับถ้าราคาเต็มคือ 4,860 อันนี้ลดเหลือแค่ 2,900 บาทเท่านั้น ใครสั่งไปแล้วกลัวติดฟิล์มไม่เป็นนะครับ ไปที่ร้านค้าร่วมรายการได้เลย มีบริการช่วยติดให้
มี voucher ติดฟิล์มฟรีด้วยนะครับผม แล้วก็ยังไงถ้าเกิดไปสั่งซื้อกันแล้ว อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ HISHDROI
แล้วก็มี box set อื่นๆสำหรับ Galaxy S25 Series ด้วยนะครับ เริ่มต้นแค่ 1,890 บาทเท่านั้น ติดฟิล์มทุกครั้งไว้ใจ HiShield ลองดูเรื่องการซูมวิดีโอบ้างครับ ตัวนี้คือ Samsung ก็จะมี Smooth Zoom มาให้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองเช็คดูว่า มันนิ่งได้ขนาดไหนนะครับ
ลองไล่ดูนะครับ ตั้งแต่ลองจังหวะที่เราเปิด Smooth Zoom แล้วค่อยๆ close up เข้าไป จะเห็นเลยว่า เฮ้ย Samsung มี 4 กล้องนะครับ แต่ว่าอาการกระตุกที่เห็นนะมีครั้งเดียว คือช่วงที่เป็นซูมไกลสุดนะครับ ส่วน iPhone นะครับมี 3 กล้อง ก็เจอการกระตุกตอนช่วงไกลสุดเหมือนกัน ตอนที่เปลี่ยนเลนส์ครั้งสุดท้ายนะครับ เรียกว่ารอบนี้ฝั่ง Samsung ครับ เรื่องของการถ่ายซูมเนียนๆเนี่ยสู้ iPhone ได้แหละ ส่วนเป็นการเดินถ่ายวิดีโอ 4K 60 เฟรมครับนี่ผมขยับเข้าออกจากตัวแบบนะครับต่อเนื่องเลย ก็จะเห็นว่าเรื่องของการกันสั่นครับ Samsung ดีมากตอน S24 นะ 25 คือเนียนกริบครับ เรียกว่าถือเดินถ่ายเนี่ยสู้ iPhone ได้สบายๆอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งที่อยากทดสอบก็คือเรื่องของตัว Portrait Video ครับเผื่อใครแบบอยากได้เวลาไปถ่ายคลิปแล้วเฮ้ยมันเป็น bokeh สวยๆไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าทั้ง 2 ตัวนะครับสามารถเลือก Portrait Video ทั้งคู่ แล้วก็เวลาถ่ายครับแม้ว่าตัวของแบบจะมีการหันหลังหรือหมุนตัวบ้าง ก็ยังจับ Object ได้ดีนะครับการตัดขอบก็ทำได้ดีทั้ง 2 รุ่นเหมือนกัน แต่ว่าเรื่องของโทนสีความสว่างของตัววิดีโอเนี่ยอาจจะพอเห็นว่าเหมือนฝั่ง iPhone นะครับมีความสว่างกว่าเล็กน้อยนะครับ และพอเป็นการถ่ายภาพไปที่แสงน้อยนะครับผม แล้วมาเจอกับไฟที่แบบเป็นสี warm white แบบนี้ด้วยแล้วโอ้โห iPhone ก็จะเจอการแบบพอติดเหลืองก็ยิ่งเหลืองจัดไปเลยนะครับ ส่วนของฝั่ง Samsung เนี่ยมันก็มีอาการติดม่วงใช่ไหมครับ บางช็อตที่ถ่ายมาแล้วแบบมัน low light หน่อยนะครับ ก็จะเห็นว่าส่วนที่เป็นสีน้ำเงิน หรือว่าสีแดงเนี่ยก็จะเข้มขึ้นมา หมดจากเซตภาพ portrait นะครับถ่ายบุคคลมาเรียบร้อยแล้วครับ เรามาดูภาพรวมของกล้องทั้งคู่กันบ้างครับ ว่าตัวของ Ultra Wide กล้องหลัก เวลามาถ่ายแบบสภาพแสงปกติ ถ่ายแบบเป็น scenic นะครับ ทั่วๆไปแล้วโทนสีเป็นแบบไหนกันบ้างครับ ลองเทียบกันดูนะครับ ทุกเลนส์เลย Ultra Wide กล้องหลัก telephoto นะครับ แล้วก็จะมีการไล่เก็บตัวของ macro ให้ดูด้วยนะครับ ว่าระยะ macro เนี่ยถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไงครับของทั้ง 2 รุ่น แล้วก็มาดูเรื่องของ super zoom กันบ้างนะครับ อันนี้ก็อย่างที่ทราบกันดีว่าฝั่งของ iPhone เนี่ยมันซูมได้ไกลสุดแค่ 25 เท่า โดยฝั่งของ Samsung ครับ S25 Ultra เนี่ยก็จะซูมได้ไกลกว่าสูงสุดที่ 100 เท่านะครับ ซึ่งเราก็ลอง test ให้ดูนะครับผมว่า จากระยะตัวกล้อง Ultra Wide นะครับ แล้วก็ไล่ step การซูมไปแต่ละขั้นเลยในแต่ละช็อตนะครับที่ระยะเท่ากันเนี่ยภาพใครออกมาเป็นยังไงบ้าง
ไงบ้างครับกล้องของตัว Samsung แล้วก็ตัวของ iPhone นะครับรอบนี้ลองเช็คดูหรือยังว่าภาพกับวิดีโอนั้นโอเคหรือเปล่านะครับคือต้องบอกว่าระหว่างที่ถ่ายเนี่ยก็รู้สึกว่าทั้งสองเครื่องมีความร้อนเพิ่มขึ้นเหมือนกันแต่ iPhone เนี่ยดูจะร้อนมากกว่าเล็กน้อยนะครับยังไงลองดูรูปแล้วนะครับชอบจากรุ่นไหนเม้นบอกกันได้นะครับวันนี้พับพระทิมไรแซนลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ